สำบายดีพี่น้อง
ปิดสัญญาณนำ
สบายดีพี่น้องพบพ่อไปแล้วพี่น้องสั่งน้องเอิญนะจ๊ะ
สบายดีพี่น้อง สบายนะพี่น้อง
มื้อนี้ได้มีไอเดียดีๆพี่น้องเอ้ยแต่เมืองนอก
สบายดีพี่น้องกำลังอัน
สั่งงานมาพี่น้อง
เอาขาวหวานใส่ถุงพี่น้อง
ก็เลยชวนลูกหลานมาเฮ็ดซอยกินซอย
มาแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
ดีป้าลุงนั่นล่ะ
ลาสบายดีป่าลุงแล้วลูก สบายดีป่าลุงแล้วลูก
เมืองฮอดปากซองมาเดี๋ยวนี้ ส่งมาเถอะ
สบายดีป่าลุง
สลิด
สบายดีป่าลุง กินข้าวหวานกันเด้อป่าลุง เดี๋ยวว่ายังโหดอยู่
ยังหอย
น้ำหวานเนี่ย
โอ้ยเงียบหู
ผู้ป่ายังอยากหวานเลยดัง
หึ
ยังอยากหวาน
กูเอาเมื่อหน้าแห่งเมื่อวานเลยเนาะ
บ่อยากหวานก็เอาลงอีก
หวานบ่แห้งของจัก
บ่ทันได้เปื่อยครับ
ขอดก้นมันเริ่มมันสิหวาน
พอเด้อ
ใบมันแก้วมาเกี่ยวและท่า
เห็นยัง
ทาปลาดุกปัก FC เมนมาบอก
เออก็เจ้าว่ากกอันนั้นได้เฮ้ย กก
อันนั้นมันมาเอาในห้องพ่อใหญ่ตั้งมาไปทา
กกบ้านเที่ยงน่ะ
แต่ก็ที่คนยังเศร้า
อืม
กกบ้านเพียงน่ะใส่ขี้เข็บครบ
อืม อืม
เขาเอิญไอ้ยังก่อนอันนี้นะ
จักปู
เขาเอาแป้งมาเห็ด แป้งปูนซี
เขาแล้วเนี่ยมันบ่
บางคนเพิ่นก็ว่าให้เอาหัวกระพุกหานแปะๆแล้วไปโปะ
พระเจ้า
ไปแปะตรงที่มันปัก
พระเจ้าแป้งพระเจ้าเห็ดอันนี้ ก็ไปเนาะไปใส่น้ำปูน ใส่น้ำปูนมากวน
ยังทะลน
น้ำตาลพี่น้องน้ำตาล
ไอ้บ่เลย คนมัน
อะไรมันจะไป กินนมให้แล้วน้ำจะทั้งมาเลยมันจะได้ค่ะมันแดด
ยังเพิ่นมาจีบในนี้
แล้วคือทำกระติบไปเขาก็ยา กินเบิดได้เลย
เอาหอนละบัด <laughs> เมื่อยเนาะ
จะไปแจกตอนได้ใช่นะ แล้วนี่
ฮะอันนั้นนะครับนี่เด้นี่ของอีโลน ร้อย แว่ก่อน
แว่ในนั่ง แว่มาวันนี้นั่ง
ตักน้ำใส่ถุงนะแม่
เดี๋ยวกองลานลูก
เลยบ่
เอารถจอดโฮมไว้
พังพังบอกมันหน่อยเด้อเพื่ออยากให้เขาเจ้าขี่รถถีบเข้ามาเด้อ นี่ว่า เขามาตอนนี้ได้คันตอนหนาตอนเฮิงกว่านี้นะบ่เหลือ คันอยากละเขามาตอนนี้
ขั้นตอนเฮิงน่ะมันสิเรื่องแต่ขั้นซ้ำ
เอาใส่ถุงมาดำ
ลายแรกพี่น้องเอ้ย
นะเอาน้ำใส่ก่อน
นักเรียน
ขาคนแรก
คือจะว่าเขามาเขาเมื่อเบิดเลย
เอออันนี้พวกหม้อเขาเจ้า
หม้อบ่เหรอ
หม้อบ่ลูก
อ้าว
หม้อหนึ่งบ่
เออ
อ๋อ เงินกับลูกหลานตัวเองเลยพี่น้อง
บอกหม้อเข้ามาแต่นบอก
บ่เฮ้ย
อีกจังหน่อย เออ <coughs>
น้ำ
รายแรกแห้งมาเนาะปตาสิมานอยู่นี่เนาะสิขายเบิดอีดอกพี่น้องเอ้ย
คือสิได้ขายดีเนาะ
คือหอนเถอะ
ก็ในที่ตากล่องกันนะ ขอบคุณพี่ทั้งเมืองนอกหน่อยติ
ขอบคุณพี่ทางเมืองนอกเลยจ้า
บ่แนวอื่นคือว่าเป็นแต่บ่สิเตะปากมันกัน
ที่ฝากเงินมาให้ แม่เนาะคือว่าเจแสดงเขาก็เอิ้นแม่แล้วเนาะหรือว่า เบิดนี่แหละที่เฮาเฮ็ดเนาะเป็นสะพานบุญให้
เป็นสะพานบุญให้
ซื้อน้ำหวานมา แจกยาย
เธอหนากันมีอีกสิเฮ็ดแนวกินพี่น้อง
ชาวบ้าน
อ่ะอวยใส่แน่แม่ ถ้าให้บอกเลยนะติ้งอยู่ถังตัวเพื่อนกัน
เอา
สบายดีพี่น้องนะลูก
สวัสดีพี่น้อง
ผู้สาวนักเรียนม.2พี่น้องเอ้ย
ขาคนแรกอะ
อ้าวคือบ่ห้องได้ครู่มาเอาไหนบ่
พายเลยนะ
น้อยพระจิเจ้าว่านายคู่มา
ไอ้คู่ซ้ายน่ะ
ครูตู้ อี คือเลี้ยวมาก็มาแต่ดอก
พระจิเจ้าว่านายคู่
ในคุณตู้บ่นะ
อืม กูตู้กีตาร์น้องอันนี้พี่น้อง
คนนั้นอาจารย์เก่าน้องอันนี้บ่
อาจารย์กับน้องอันนี้
น้องอันนี้ไม่ซ้ำว่ะ เป็นห้า
เงี้ยก็เอิ้นเงี้ยก็
อันตู้กีตาร์เฮ็ดหน้าหินแห่
เออเพิ่นว่า
เขาบ่แก่กินแก่กิน
ตู้กีตาร์เฮ็ดหน้ามันเขา
ชูสิว่ากูบ่ใหายบ่เพิ่นว่าอันกูหายย้อนนายกูอันลุงพรน่ะเขาได้เถื่อเพิ่นได้เพิ่นว่า
ว้าวแหล้ว
มันจืดนะแม่เป็นหนังสือนี่เป็นย้อนนะคุณ
นะ
อีนี่นะ
พร อือ
เออเออนับมึงดูเอิ้น
เป็นเงินกูลุงพรได้มันว่าเป็นหนังสือ
มานับเอิ้นมานับบัดนี้สิหาน้ำนี่
อ่า เอาแหง ยันละพากระสอบลบมือกระสอบผังจ้ะ หนักมันด้วย
มึงรู้จะ
พี่น้องเลยเขาเอามาบ่ลายเขานะ
อุ้ยทางก็คือจะตายนี่เนาะ
เจ๊ดำ
28 30 32 34
พอดีเลยได้34ครอบครัว
บ่จะเอาคนหา
35ก็ไปเลยดิ
บ่จะเอาคนหาสิบ บ่มสู้กระหายลายโพดสู้ก็ได้ เท่ออกมาอีกแม่สู้
เก็ดใหม่วะ
มึงดูน่ะลายกันลายมึงดูเอิญ มึงดูดำผู โพด หาคนก็กินบ่หมด
อะไรนะ พ่อน้อยน้ำจำนี่นะเฮ้ย
นี่นี่นี่จำนี่นี่พอดีนี่ให้บอลนี่
น้อย น้ำเนาะ
เออเออเออ มาดีๆเดลิกหน้ามันนะ แกเท่อีกเอิญ
ยายมันพอดี
หนาว
นี่มันลายโพด
แหละเลย 35ครอบครัวเขาจะเอามาอยู่เฮือนเบิดดอกงาม
จะบ่ได้เฮือนสร้าง
จะออกหน้า
ยามแรงเขาจะของมัน
ยามแรงนะเออเขาจะอยู่เฮือนเบิดทุกคน
ก็เพอนี่นะเขาหนังย่าอยู่เพื่อนกับเบิด ไผมาจ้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 า
ไผเขาวานหายบ่
ทำ หวานเลยแม่วันนี้
มึงวานระดำ
หวาน
มึงตื่นอีกบ่
โอ้ยเบิดโล
สองสาม
ป้า
3 โล
โลที่สาม
ใช่แล้วโรตีชา
กำลังจะเพิ่มโลที่สี่
ห่วยเศร้าได้กินบ่ได้
น้ำจะมีปลาลุงหรือบ่ฮัลโหล
บายดีปะลุงแม่ลูก
สวัสดีป่าลุง
อยากเขาแห้งพี่น้องเอ้ย
คนละอันคนละอัน
ก็มาแต่โรงเรียน
แม่ซื้อมาคนละอันเอาคนละอัน
เท่าแม่สั่งว่าพ่อแล้วกินบ่ได้ว่า
เออ
ได้แล้วลุง
ซั่น
กินบ่ได้ได้หวานเกินก็ดี
น้องกินเมื่อไหร่ก็จะโห้ยตีเลยห้าม
อย่าใส่ของมัน แยกคนละถ้วย
ออกไป โอ้ตรงกัน
เก็บออกเก็บออก
ถ้าแม่ว่ากินหวานหลายบ่ดียันลูกเบาหวานถามหาว่าซั่น
โอ้ หวานเกินแล้วก็กินบ่ได้ ได้ใช้ตัวนะ
เอามาดูแม่คันซานเป็นมาตั้ง
เอาป้าป่าขึ้นเธอที่สอง
เว้นที่เที่ยงแล้ว
เมาแดดไหมดอกเมาแดดก็เมาขี้ฝุ่น
เขาบางครั้งมาเอาเท่ากับบ่ได้
เมื่อแล้ว
มันบ่มีนะ
อะไรเบิดอีกเลยสู
มันเบิด
บอกแม่แกว่าเขาเป็นเม่นนะเขาลง
เด็ดเขาเป็นมาเขาเป็นเงินมาลง
มันเบิดแล้วเท่า
มาเจอเขาเป็นเงิน
จักแหละ
เขาเป็นเงินเขามาลง
มา มาเพราะว่าเห็นมักแต่มักอันหุงสุกก็จะกินเอาหลวยหลวย
หิวข้าว
บ่ห้าม
บอกเนี่ยมันหมัก
บ่กินข้าวนะ มาอยู่เป็นมื้อวานนี่ป้อนข้าว 14ครั้ง
มักหุงสุกไหม เขาว่าเขาเอามาแต่ดอนใช่บ่
อืม
พามา
ทีนี้มามานี่
นะยังได้อีกเรื่องนึง
อืม
เออมันเจอเรื่องที่เจอ
เดี๋ยวแมซี่แตก
อย่าไปซีมพี่น้อง
กูน่ะบอกไว้แล้วกูอิ่มขี้ฝุ่น
ว่าเอาไว้ซีมน้ำก้นมัน
อิ่มขี้ฝุ่นไปหน่อยบอกไว้
ป่านายเฮามาแต่10 โมง เอามานอนตาเอาหึง
บอกกันแม่นหาได้รถใหญ่ไปแล้วใส่ทางน้ำแข็งมาเลยเนาะมันก็จะได้หลายของนะอันนี้นะเจดำก็ถือกระติก
อืม
เฮาก็ใส่กระตาใส่ทั้งหนา เพื่อมาหอดแล้วก็ทิ้งโท ทางก็คือปีสัง
ทางก็คือขึ้นขั้นใดลงขั้นใดนี่แหละพี่น้อง
ซุมเจ้าไปทางนั้นน้องผูกพี่
อ๋อทางวันจาน
อืม พี่น้องเฮาก็สิได้เก็บฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอื่นเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่